เอาบุรีเอาบุรี
อืมบลูเบอร์รี่หมดแล้วครับ
ดูนี่
โอเคค่ะ อืม
ดูในจานโบปัน
โอเคค่ะอยู่ในจานพ่อปั้น ของพ่อก็หมดแล้ว เห็นไหมคะ
เอ็น
มันมีอีกเม็ดหนึ่ง เอาไหมคะ
เอา
ทำแบบซาลาเปาหมูสับอ่ะ เอาหน่อยไหมหมดแล้วนะบลูเบอร์รี่พ่อก็หมดแล้ว ในจานพ่อหมดแล้วค่ะ